ไม่ฉันอ้วนก็อยู่
เราต้องไง
นมใหญ่กว่า ทำไมไม่มอง
ไป
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเราเข้าไปข้างในกัน
โรงแรมนี้เขามีส้มให้กินฟรีด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมส้มอยู่นั่ง เนี่ย
เจ๊บอกมีส้มให้กินฟรี
มีส้มให้กินฟรีด้วยนะคะ
เดี๋ยวรอเช็คอินแป๊บหนึ่งนะครับ เราเป็นรีวิวห้องข้างบนกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเหมือนที่กัวลาลัมเปอร์หรือเปล่าเนาะ อันนี้คือปีนังนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวของปีนัง เดี๋ยว รีวิวห้องเสร็จแล้วเราพาไปเดินเลาะเลาะเลาะเล่นๆกันนะครับไป
อะไรคะ
งั้นนะจ๊ะนั่งรถทั้งวันจ้ะ
ปวดดากหมดเลยค่ะ
ปวดดากจ้ะ นั่งรถข้ามประเทศกันนะ
จากกัวลาลัมเปอร์มาปีนัง จากปีนังไปกัวลาลัมเปอร์ เย่เย่
สองวัน นั่งรถสองวัน
เราเดินทาง สองวันเต็ม
นั่งสองวันเต็มๆเลยนะฮะ
ๆเออ อ้าว เราอยู่ห้องสองศูนย์สองกันนะคะ
ไป
ว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ร้องทำไมร้องทำไม
ลองลองอันนี้ห้อง นะ อันไหนห้องน้ำอ่ะ
โอเค อ่ะ
อ๋อห้องน้ำอยู่นี่อ๋อ
ปิดก่อน
นี่ห้องนะครับ ห้องก็ เป็นเตียงเดี่ยว
ก็จะมีห้องน้ำไม่มีตู้เย็นอีกแล้ว
ไม่มีตู้เย็นอีกแล้วนะครับ นี่ห้องน้ำโอ้ยอันนี้มีฉีตูดด้วย ฉีตูดเป็นอย่างนี้ด้วย <laughs> มีฝักบัวมีห้องน้ำ แก้วนะครับ
โอเค
สวยไหม ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ สวยๆสวยๆโอเค คืนนี้เราจะนอนกันที่นี่นะครับ อีกประมาณห้าโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวเราลงไปเที่ยวกันนะครับ ไป
นั่นไงงานอาร์ต
อันนี้จะเป็นส่วนของงานอาร์ตเหรอ
ไม่รู้ใช่
นี่ไง
ไปเรื่อยๆอันนี้เราจะไป
ไปไหนกันครับ
เรื่อยๆก่อน
เราไปเรื่อยๆก่อน
ไปดูว่าที่ปีนังมันมีอะไรบ้าง
อันนี้คือเป็น เป็นถนน ถนนสำหรับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวปีนัง
สะอาดมากอะ ไม่มีขยะเลย
นะครับ ไม่มีขยะ เพราะว่ามันเป็นในเมืองเขา กลางเมือง ไม่มีสายไฟด้วยเห็นไหม
แตกต่างจากบ้านเรามาก
ใจกลางเมืองปีนังนะตอนนี้เป็นใจกลางเมืองปีนัง
แรง
แบงค์
ถ้าเราอยากมีเงินเราก็ต้องมาแบงค์
ไม่ใช่ ไปคาสิโน
<laughs> ไปคาสิโน
<laughs> ไปคาสิโนแล้วค่อยมาแบงค์ครับ <laughs> ไปคาสิโนแล้วค่อยมาแบงค์
นี่ไงทางเนี้ยคือไปอินเดีย
ไหนอินเดีย อ๋อเนี่ย
อืม
Little แล้วเราจะเข้าไปเมืองอินเดียกัน โอเค เราจะเข้าไปที่นี่เลย Little India ปีนัง
วิ่ง
วิ่ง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 เป็นเมืองอินเดียเล็กๆ อยู่ในกลางเกาะปีนังกัน อืมเนี่ย
ก็ต้องเป็น
เหมือน
จำได้ไหมจำลูกลิงเนี่ย
เหมือนถนนไอ้นั่นอะเหมือนเยาวราชแต่ว่าอันนี้เป็นอินเดีย
เยาวราช
<laughs> เยาวราช อันนี้อินเดีย
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปตรงนี้
ที่นี่ ที่นี่คนอินเดียเยอะเลยอ้าว
Little India
ไปไป
ร้านขายทอง
ไหน เออ นี่ร้านขายทอง ร้านทอง ร้านทอง จะเอากำไรอินเดียไหม
อันนี้ก็สิบบาท
เนี่ย เอากำไรอินเดีย
เออเออเออบัว มีแต่ร้านทองเต็มเลยอะ ร้าน
เออร้านทอง เต็มเลย <laughs> ชุดอินเดีย
อินเดียใช่ เธอไม่เคยดูซีรีส์เหรอ สวยนะ
ไก่ทอดหาดใหญ่นะ
ถนนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับ คนอินเดีย มา
ไก่ทอดหาดใหญ่
เปิดร้านขายของแล้วก็มากินข้าวกันตรงนี้นะครับ เป็นอาหารอินเดีย เยอะเลย
เป็นร้านไก่ทอด
ใช่คล้ายๆกับเยาวราชบ้านเรานะ ตรงนี้ก็เป็น ใจกลางเมืองปีนัง <laughs> ไม่สวย ใจกลางเมืองปีนังนะฮะ ไปไหนต่อ
ในงานอาร์ต
ในเมืองบ้านเขารถจะไม่เยอะไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ขนาดประมาณห้าหกโมงนะครับ รถก็ยังไม่เยอะเลย เป็นเมืองที่สงบเงียบ
เมืองบ้านเขาก็จะเป็นแบบว่าเป็นสีสี
เอ่อ สี สีสันสวยงาม ตรงนี้จะเป็นมัสยิดเนี่ย ถ่ายรูปมัสยิดนะ มัสยิด ของคนอินเดีย
ไอติม
อะไรที่เป็น signature
นี่ไงรถ
ก็มีรถอันนี้ด้วย
ตะกี้
รถถีบสามล้อ สามล้อถีบ signature
มาถ่ายรูป
ไป ที่ขายของ นักท่องเที่ยวเยอะเลย อ๋อ นี่ไง สวยๆเนี่ย ถ่ายรูปตรงนี้หน่อย อ่ะ อ่า ได้แล้ว ตรงนี้คือ ตรงร่ม เดินเข้าไปเลย
ประมาณสี่แล้ว
วันนี้ฝนพาเที่ยวนะครับ ฝน ฝน อ่า เจ๊ พี่หมู เข้าไปไหม ไม่เข้าเหรอ โอเค ไป
แล้วดู จี พี เอส ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรมันมีชื่อ เนี่ยเขาเรียกว่า Umbrella L L เหรอ ก็คือล่ม
ถนนถ่ายรูปกับร่มนะครับ อันนี้ก็ <laughs> เป็นแมว
นี่เราอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่คือไกด์ที่ดีนะคะ <laughs> ก็คือดู จี พี เอส ไปด้วยว่าเราอยู่จุดไหน
เพราะว่าพี่หมูไม่รู้เลย <laughs> พี่หมูไม่รู้เลย
พี่หมูไม่ใช่คนมาเลย
พี่หมูไม่ใช่คนมาเลยนะ เดี๋ยวเปิด เออไม่เคยมาที่นี่เลยเหรอ
อยู่เป็นคนไทย
เออ ลมจักรยานอยู่ข้างบนเนี่ย อ๋อนี่เหรอ อ๋อนี่ไง เออ นี่
อ้าวยืน
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
เออเออใกล้กว่าวะเอาใหม่ดิเอาใหม่เดี๋ยวเขาถ่ายให้เอาป่ะ
อ่ะ ได้แล้วครับ จุดเช็คอินที่หนึ่ง นี่จักรยาน
เราก็ได้จักรยานขับกันคนละคันแล้ว
จักรยานขับไปคนละคันแล้วครับ กลับบ้านไปคนละคันแล้วครับ อันนี้ อันนี้เหรอ อันนี้อีกเหรอ ต้องอยู่ตรงไหน ต้องอยู่ตรงนี้นะ ตรงเด็กน้อยนะ เออสวย
ว้าว
เออ สวยอยู่ เอาไหม มันบังหน้าเด็กน้อยด้วยป่ะ
อ่ะลงมาอีกนิดนึงก็ได้
แค่ เออ หน้าเด็กน้อย เอาไหม
<laughs>
อ่า ได้ให้
เด็กน้อยเห็น
เด็กน้อย หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอเค สวยสวยสวย ตรงนี้เราจะเก็บทุกจุดเลยเหรอครับ ฮะ
ใช่แล้ว
เราจะเก็บทุกจุดเลยเหรอนะตรงเนี้ย บังมอไซค์นะ แต่ว่ามันน่าก็จะ เข้าไปตรงนี้อ่ะ บังมอไซค์ <laughs> หาที่ถ่ายรูป จะเอาทุกจุดเลยครับ <laughs> มันจะไม่ยอมแพ้นะครับ เราจะเอาทุกจุดเลย นี่สังกะสีเนี่ย
เราไม่ได้มาบ่อย
เป็นซอย street art ตรงไหนอ่ะ มันไม่ขึ้น ตรงนี้อ่ะ welcome
อันนี้เป็นอะไร
ไม่มีหรอกปะ <laughs> ถ่ายไม่หวาดไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อะไร
อะไรอ่ะ น้ำ
น้ำเหรอ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ น้ำส้มเหรอ มาชิมดูดิ เป็นไงพี่หมู
พี่หมูกินแล้วร้องจากเลยอ่ะ
อืม
อืม มันเป็นเยลลี่
หวาน หวานชาด้วย เป็นชาเหรอ
เพ้น
อืม
คืออะไรวะแต่มันดุกดิกเออ นี่
เหมือนหำเลยนะ เอาจริงๆน่ะ
เหมือนอะไรนะเจ๊
เหมือนหำ
อันนั้น
มันทำแล้ว
เหมือนหำเลยดูสิ
นี่นี่นี่
ดัก
เอา
เจ๊อันนี้
ดักดักดัก
ไปเล่นคลายเครียดได้นะเนี่ย
อ๋อเหรอ ไปเล่นเหมือนเล่นทำไหมนะ
น่ะ เอาไปเล่นคลายเครียดได้นะ
ดัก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 
ดักแดกดักแดก
ชิมิจะได้นะ
เนี่ยแต่ว่าเสียบไม่ได้
เสียบไม่ได้
สามอันสิบบาท
เสียบไม่ได้
นี่ ใช่ไหม นี่จุดเช็คอินอีกที่หนึ่งจักรยานเนี่ย
ใช่แล้ว
ไป จักรยานน้อย แล้วเราจะฝาก ขยะไว้ด้วยนะ
นี่ตรงนี้ก็สวยนะคะนะ
เออเอาตรงนี้ก่อน เราจะถ่ายรูปกับจักรยานกัน จักรยานมาแล้ว เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับ รอคิวก่อน
เดี๋ยวรอ
ไม่ได้ที่
ไปเอากล้องตั้งไว้นี่ก็ได้มั้ง
เจ๊ทายให้
อ่ะเดี๋ยวเขาก็เหยียบ
ให้เจดูดีกว่า
อ่ะ ได้แล้วนะครับมุมนี้ ใช่ไหม
สวย
อันนี้เขาว่า
อ๋อ นี่เขาวาดรูปวาดภาพเหมือน กินอันนี้ไหม How much? How much? How much?
ทูริงกิต
Two two ring
หนึ่ง
อ่า per one two two ringgit per one.
อ๋อเอาสี่อัน พี่มัวเอาอะไร
พี่หมูเอาอะไร นี่
เอาไมโล
เอาไมโลละ ไมโล
พี่มัวเอาอะไรคะ มีช็อกโกแลตก็มีตัวอะไร
เอานม นี่นมชมพู
ชมพูอันหนึ่งเจ๊เอาอะไรเจ๊
โอเค เชียร์ไหม
Have cola? Cola. Only milk.
อ๋อ
เอาไมโล
เนี่ย
ไมโล
ของบ้านเราจะเป็นน้ำอัดลม แต่เนี่ยเป็นนม
<laughs> อร่อยนะ
ก็จะมีอยู่สามรสนะคะ
ช็อกโกแลต
โอ้
พี่หมูเอาไหม เนาะ เท่าไหร่เอาเก็บไว้ก่อน เท่าไหร่
แปด
แปด
โอเค เขาจะมีอยู่สามรสนะคะ ก็จะมี
ไป
ช็อกโกแลตไมโลแล้วก็นมชมพู
ไป อืม
สองริงกิตนะคะหนึ่งชิ้น
สองสองสองริงกิต
โอเค
มา เข้าไปครับ ขี่จักรยานอย่างแล้วครับ จักรยานเยอะๆ <laughs> นั่งท่านั่นเหรอ เออ หนึ่งสอง สวยสวย ไป มันเป็นถนนเหมือนถนนขายของแล้วก็มี street art แล้วก็มีพวก
อาหารจีน
เอ่ออาหาร
ร้านอาหาร
เอ่อร้านอาหารด้วย วันนี้เราจะเข้านี่เหรอ ไทเกอร์นี่นะ อ่า ไป